ภาษา thai พาสนุก
แหมน้องเอมพี่เพิ่งรู้นะเนี่ยว่าเล่นกีตาร์เป็นกับเขาด้วยอ่ะ
ไม่เป็นหรอกค่ะพี่อ้อเนี่ยเอมอ่ะเพิ่งหัดเล่นเอง
อ้าวแล้วทำไมน้องเอมไม่ไปสมัครเรียนที่โรงเรียนสอนดนตรีละจ๊ะที่นั่นน่ะเขามีคนเรียนตั้งเยอะแยะนะ
หุยไม่เอาหรอกค่ะพี่อ้อแพงมากเลยเสียเงินไปเปล่าๆเอมอ่ะมีอาจารย์ของเอมแล้วล่ะค่ะ
อาจารย์ใครเหรอจ๊ะน้องเอม
นี่ไงคะอาจารย์ของเอม
ใครอะจ๊ะ
สวัสดีครับพี่อ้อ
อ้าว
โทษที่จ้าน้องเอมพี่มาสายไปนิดนึง
ไม่เป็นไรค่ะอาจารย์
อืม นี่เพิ่งจะรู้นะเนี่ยว่าเราอ่ะก็เล่นกีตาร์เป็นกับเขาด้วยแหมนึกว่าจะเป็นแต่ซ่อมรถอย่างเดียวนะเนี่ย
ก็ไม่รู้นะครับใครๆก็เรียกผมว่ามือกีตาร์ระดับพระกาฬทั้งนั้นแหละครับ
อื
โอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอค่ะพี่อู๋แล้วมือกีตาร์ระดับพระกาฬเนี่ยระดับไหนอะคะเนี่ย
ม
ก็คงประมาณว่าเก่งมากๆใช่ไหมครับพี่อ้อ
คืออย่างนี้นะจ๊ะคำว่าประการเนี่ยก็มีที่มาจากเทวตำนานในสมัยก่อนนะจ๊ะนั่นก็คือพระกาฬชัยศรีซึ่งก็เป็นหนึ่งในเทพรักษ์ที่เป็นบริวารของพญายมที่ทำหน้าที่นำวิญญาณคนบาปลงสู่นรกภูมิมาจ้ะจึงมักจะเรียกบรรดามือปืนรับจ้างที่รับจ้างว่ามือระดับพระกาฬหรือว่าน่ากลัวระดับพระกาฬนะจ๊ะจากนั้นเนี่ยก็มีการนำไปใช้ในวงการอื่นๆก็อย่างเช่นน้องอู๋เนี่ยกีตาร์มือพระกาฬคนนี้ยังไงล่ะ
อืมแล้วน้องเอมจ้าพี่ว่ามาเรียนกีตาร์ดีกว่าจ้ะ
โอเคค่ะ
งั้นเดี๋ยวพี่ไม่กลัวแล้วนะพี่ไปเอาของว่างมาให้ทานนะจ๊ะ
ค่ะพี่อ้อ
ต่อคอร์ด C นะจ๊ะสองสี่
เป็นยังไงบ้างเล่นไปถึงไหนละ
โหพี่อ้อยากมากเลยค่ะเจ็บนิ้วอีกต่างหากอะเอมว่าเอมคงต้องถอยแล้วล่ะค่ะไม่ถนัดทางนี้จริง
อ้าวทำไมล่ะจ๊ะ
ๆก็กีตาร์ตัวใหญ่สายก็แข็งอะค่ะเจ็บมือมากเลยเอมว่านะเอมว่าจะไปเล่นอะคูเลเล่แทนดีกว่า